กายที่เธอมองเห็นว่างาม สุดท้ายความเสื่อมทรามจะมาพรากไป ร่วงโรยลงในสายทาน ยามกาลเวลาหมุนไป ชีวิตต้องแตกสลายไม่มีเที่ยงแท้ ผมเส้นงามถึงคราวร่วงไป แขนขาที่เคยว่องไวกลับไร้เรี่ยวแรง โรคภัยเฝ้าคอยคุกคาม ติดตามไปในทุกแห่ง เกิดแก่เจ็บตายสำแดงเป็นธรรมดา หากเธอมองทุกการเกิดมาที่มีอย่างลึกซึ้ง
เปิดแล้ว เปิดตั้งแต่วันที่หนึ่ง หนึ่งมิยอ
อ๋อ ของเราทางสถาบันยังเนาะ ที่ราชภัฏ
ยังยังของ ของพระอาจารย์ทวีท่าน สอนที่วัดมหาธาตุนะตั้งแต่วันที่หนึ่งแต่สอนเหมือนกับสอนในห้องเรียนด้วยแล้วก็ออนไลน์ด้วย
อืม อ๋อเหรอ
อาอาจารย์ได้เข้าไปดูป่ะ
ยังไม่ได้เข้าเลย
แล้วยังเห็นมีในห้องเรียนด้วยแล้วก็ผ่านผ่านทางซูมอ่ะ
พอดี อ๋อ
จ้ะ
ก็ดี
ของของเราต้องรอดูสถานการณ์โควิดแล้วไม่รู้มหาลัยเปิดหรือยัง
อืมอืม เออยังไม่รู้เลยยังไม่ในไลน์ก็ยังไม่เห็นแจ้ง
ค่ะ เพราะว่าถ้าถ้ามหาลัยเปิดน่ะเราถึงจะเปิดได้
อืมใช่ใช่
เพราะว่าตอนนี้เขางดงดทำกิจกรรม
อืมใช่
หญิงยังไม่ได้ทวนเลยอาจารย์
แต่ของ แต่ของอาจารย์ที่มจรก็ เฉพาะออนไลน์ ก็แสดงว่า
อ๋อ
คงเฉพาะออนไลน์ที่เปิด
เปิดได้
แสดงว่ายังไม่เปิดเต็มที่
เขา
อ่าไม่เป็นไรไม่ได้อ่านก็ไม่เป็นไร
เขายัง
อ่าตอนนี้หญิงหญิงเห็น
ยังไม่ได้อ่าน ยังไม่ได้ทวนเลย
หญิงเห็นตัวภาษาไทยขึ้นไหมภาษาอังกฤษด้วย zero conditional
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มันโชว์ไหม
โชว์โชว์
อืม
Zero zero
อ่า zero conditional
ค่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว
ประโยคเงื่อนไข อืม
นี่หญิงใช้มือถืออะเนี่ย
แล้วก็ พอแหละ
หญิงว่ามือถือมันดีกว่า
อืม อันไหนดีกว่าก็โอเค
หญิงว่ามันถนัดดีมือถือมันเล็กดี
ไม่ต้องไม่ต้องลำบากเยอะ
ฮะ
ไม่ต้องไม่ต้องแบกไปแบกมา
ใช่มือถือนะอยู่ตรงไหนก็นั่งเรียนได้
อืม
วันวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่สิบ
วันนี้วันที่สิบสาม
สิบสาม
สิบสาม
แล้วของมมมจรเปิดหรือยัง
เปิดแล้วอาจารย์สอนไปสองอาทิตย์แล้ว
เหรอ
อืม สองอาทิตย์ แต่ว่าสอนออนไลน์
ก็ไม่ได้ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปยังไม่ได้ไป
ของของราชภัฏหญิงไม่รู้เขาเปิดกรกฎาหรือเปิดสิบสี่เนี่ยหญิงไม่แน่ใจเพราะเขาจะไม่เปิดพร้อมโรงเรียน
อืม อืมใช่ อาจจะเปิดที่หลัง
ค่ะ
โอเค ก็ไม่ได้ทบทวนเราก็ฝึกเอาเนาะ
ได้ได้หญิงไม่ได้ทบทวนเลยวันนี้ทำงานเพียบเลย
ฝึกเอาเลย อืมนั่นแหละ ว่าถ้าเรา ยังปลีกหาจังหวะ จดใส่สมุดเล็กๆเวลาทำงาน
เนี่ยเนี่ย นี่ไงสมุด
อืม โหเล่มใหญ่ไม่ไหว
สมุดสมุด
เล่มใหญ่ไม่ไหวเราไม่มีเวลาเปิด
อะ ใหญ่ไปเหรอ
เออใหญ่ไปมันต้องใส่กระเป๋าเสื้อได้เนี่ยประมาณเนี้ย
อืม
เนี่ยใส่กระเป๋าเสื้อเนี่ย
มันมันเล็กไป
เล็กไม่เป็นไรเราก็จดตัวเล็กๆแล้วก็เอาทีละ
เหรอ
ทีละ ทีละ tense เช่น present simple tense อย่างเงี้ย เราก็เอาเฉพาะ present simple tense ไปเรื่อยๆมีจังหวะเวลาทำงานอื่นเหนื่อยๆก็หยิบมาสักหน่อยนึง พักสายตา ดูสักหน่อยหนึ่งแล้วเราก็หลับตา แล้วก็นั่ง ภาวนาว่า present simple tense ปัจจุบันกาล ทั่วไปอย่างเงี้ยนะปัจจุบันกาลทั่วไป affirmative หรือ present simple tense affirmative he writes a book present simple tense negative he does not write a book อย่างเงี้ย เราก็ทบทวนไปทบทวนมีจังหวะได้สัก สองสามประโยคถ้าเราหายเหนื่อยแล้วเราก็กลับไปทำงานต่อ อย่างนี้ก็มันก็จะได้ หรือเวลาเข้าห้องน้ำ เวลาเข้าห้องน้ำหรือจังหวะเดิน
อนุญาต
จังหวะที่รีแลกซ์จากงานที่เราทำอยู่ เราก็ฝึกไปเรื่อยๆ มันก็เหมือนกับเราเปลี่ยนอารมณ์จากอารมณ์นี้ไปอารมณ์นั้น มันถึงจะได้ เพราะถ้ารอให้ร้องยากไม่มีทางได้
ต้องติดกระเป๋าไปเรื่อย
ใช่ ติดกระเป๋าไปเรื่อยๆ หรือขึ้นเวลาขับรถรถติดเราก็หยิบขึ้นมา ดูสักหน่อยนึงอ๋อ present simple tense เนี่ยแปลว่าปัจจุบันทั่วไป ปัจจุบันกาลทั่วไป ประโยคที่หนึ่ง present simple tense affirmative อย่างนี้นะ He writes a book ในขณะที่เราจังหวะรถออกแล้วก็ออกตัวไป ถ้ายังนึกอะไรไม่ได้ก็ present simple tense affirmative He writes a book present simple tense negative ท่านนึกออก He does not write a book or he doesn't write a book เวลาจังหวะอื่นมีจังหวะเมื่อไหร่เราก็คิด ถ้ายังถ้าเรายังไม่จำเป็นต้องคิดเรื่องงาน เราก็คิดเรื่องนี้ ที่สาม present simple tense interrogative อย่างเงี้ยนะ interrogative ประโยค เราไม่ต้องแปลเป็นภาษาไทย เพราะเราฝึกเพื่อให้จำโครงสร้างของ tense เฉยๆของประโยคเฉยๆวันนี้เป็นประโยค affirmative บอกเล่า อันนี้เป็นประโยค negative ปฏิเสธ อันนี้เป็นประโยค interrogative ประโยคคำถามนะแล้วก็ข้อที่สี่ interrogative and negative เป็นประโยคคำถามเชิงปฏิเสธ He doesn't write or does he not write a book อย่างเงี้ย Does he not write a book เป็น interrogative and negative The question tag question tag ในประโยค question tag affirmative ที่เราพูดตัวนี้เพื่อให้มันจำ พอให้มันจำเนี่ย เวลาเรามีโอกาสได้ใช้ประโยคเมื่อไหร่ มีโอกาสได้เขียนประโยคเมื่อไหร่ หรือมีโอกาสที่จะต้องใช้ประโยคเมื่อไหร่ มันก็จะวิ่งมาทันที present simple tense หรือ present continuous tense หรือ present perfect tense หรือ present perfect continuous tense past simple tense past continuous tense past perfect continuous past perfect tense past perfect continuous tense หรือ Simple future tense เนี่ย present simple present future tense โทษที future simple tense หรือ future continuous tense หรือ future perfect continuous tense อย่างเงี้ยเราเราก็นึกไปเรื่อยๆ ถ้ามีจังหวะที่เราว่างจากการคิดตัวอื่น โดยเฉพาะเวลาเราคิดแล้วรู้ตัวแล้วเราก็เฮ้ยนี่มันไม่ได้เป็นประโยชน์มันไปคิดทำไมเรื่องนั้น เรามาคิดเรื่องนี้ดีกว่า อย่างนี้เป็นต้น เพราะงั้นตัวนี้มันก็จะมันก็จะเข้า concept ที่อาจารย์ตั้งหัวข้อว่าแค่คิดถูก <coughs> ก็พูดได้แล้วคำว่าพูดได้แล้ว <coughs> มันอยู่ที่ tense ทั้ง สิบสอง tense เนี่ย สิบสอง tense คูณกับ เจ็ด ประโยค มันเป็นเท่าไหร่
แปดสิบสี่
นู่นเราได้ตั้ง แปดสิบสี่ ประโยค ถ้าเราได้ แปดสิบสี่ ประโยคเนี้ยเราลองนึกดูว่าถ้าเราเปลี่ยนประธาน จากประธานที่เป็น he เราก็มาเป็น she เป็น it ใช่ไหมจาก she it ก็มาเป็น I เป็น we จาก I we เราก็เป็นนายกนายขอนะ
They
นายกนายขอก็มาเป็น they ใช่ไหม
เป็น they
ใช่แล้วอะไรก็ได้ หรือจะบอกว่าเป็นประโยคที่เป็นรูปแบบอื่นก็ยังมีอีก แต่ว่าให้เราจำโครงสร้างทั้ง สิบสอง tense นี้ให้ได้ก่อน พอเราได้แค่นี้มันเป็นเหมือนสูตรคูณเลย มันจะเหมือนสูตรคูณเวลาเราไปนึก หรือเวลาเราจะไปเขียนไอ้ตัวโครงสร้างของประโยคทั้งหมดนี้มันก็จะเข้ามาอ๋อ present simple tense อย่างเงี้ยมีเจ็ดประโยคตัวอย่าง affirmative negative interrogative interrogative and negative question tag affirmative question tag negative แล้วก็คำถามที่ขึ้นต้นด้วย when why what how อย่างนี้เป็นต้น
What when where why
อะไรก็ได้ที่เป็น W หรือ H เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมีตัวอย่างให้ ซึ่งจะอยู่ในโครงสร้างโครงสร้างเนี่ย
เมื่อเมื่อกี้ เมื่อกี้อาจารย์บอกว่า tense มีเจ็ดประโยคใช่ไหมและไอ้สิบสองคืออะไรสิบสองคืออะไรคะ
เขาเรียก tense tense มันจะมีอยู่สาม tense ถ้าพูดถึง tense นะเดี๋ยวอาจารย์จะชี้ให้ดู พูดถึง tense เดี๋ยวลองเอาตัวเนี่ยตัวนี้หน้านี้เห็นไหม
อ๋อมี เจ็ด
There are three tenses in English
เห็น
as they are mentioned here. เห็นไหม
เห็นเห็น
เห็นนะ Present tense, there are four tenses. อันนี้เราพูดถึงสาม tense พอสาม tense แต่ละ tense เนี่ยมันแยกออกไปเป็นสี่ สี่สามเท่าไหร่
สิบสอง
อ่าสิบสองแต่ทีนี้สิบสองเนี่ยมาคูณกับเจ็ดเห็นไหม There are seven significant sentences. เจ็ดประโยคสำคัญเนี่ยเจ็ดประโยคสำคัญ in daily life of uses to be mindful หมายความว่าเจ็ดประโยคสำคัญในการใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อทำสติให้เกิดขึ้น affirmative หนึ่งใช่ไหมอันนี้อันนี้ประโยคเต็ม affirmative sentence ตัวย่อคือ A double F สอง negative sentence ตัวย่อคือ N E G สาม interrogative interrogative เดี๋ยวถ้าเราเวลาออกเสียงเราก็แยกโทนนิดหนึ่งเพื่อให้ออกเสียงง่ายๆ
Inter
inter
interrogative inter
interrogative อืม
interrogative
rogative นะเราถ้าเราเราแบ่งโทนไว้เพื่อออกเสียงนิดหนึ่ง interrogative interrogative นะตัวย่อก็คือ
N E G
N E G นะ
เอ้ย I N T
แล้วก็ I N T สำหรับ interrogative sentence ถ้า interrogative and negative sentence ก็จะเป็น I N T and N E G
N E G
ใช่ถ้าเป็นข้อ ห้า question tag
Question tag
affirmative อาจารย์ใช้ตัวย่อเพราะข้างบนมันมีเต็มแล้วเห็นไหม affirmative
ใช่
negative interrogative เต็มหมดแล้ว พอมาเป็นประโยคข้อที่ห้ากับหกอาจารย์ใช้ตัวย่อเอาพอนึกออกเนาะ
อ๋ออ๋อ
อ่าพอ question tag affirmative sentence ข้อหก Q เฉยๆนั้นข้างบนมีแล้วอาจารย์ก็เลยตัวข้อหกก็ย่อไว้ question tag negative
Question tag negative sentence
sentence นะเวลา sentence ตัว C กับ E ตัวเนี้ยออกเสียงเหมือนซอโซ่
sentence sentence
อ่าใช่ แล้วก็พอข้อเจ็ด Q ก็เหมือนข้างบนใช่ไหม
Question
อ่า
question
ตอนนี้ question ที่ตามมาด้วย what which
Which
who how when where เป็นต้นนะอาจารย์ใช้ว่าเป็นต้น
who how when
เพราะว่าหรือใช้ทั้งหมดก็ได้ แต่พอดีหน้าจอมันบีบอยู่แค่นี้
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองบีบเดี๋ยวลองบีบอีกนิดนึง
ขยายได้
อาจารย์มันน่าจะขยายโอไม่ได้ ขยายใหญ่ก่อนนี้ไม่ได้
ดูเห็นชัดอาจารย์
ยกเว้น นะเห็นชัดเลยใช่ไหม
เห็นชัดชัด
โอเค
ใช้มือถือมันดูง่ายดีอ่ะ
อ่าเพราะมันรูดเข้ารูดออกได้เนาะ
ใช่มันขยายได้
พอพอหน้าจอโน้ตบุ๊กเนี่ยไอตัว Google Meet มันมาบังโอ้ซ่อนได้เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ซ่อนตัวนี้ก่อนโอ้ซ่อนได้แล้วโอเค
<laughs>
เรายังไม่คล่องเองนะตอนนี้อาจารย์ซ่อน
ยิ่งใช้มือถือก็จะง่าย
อืมดีแล้วตัวนี้ก็จะเป็น question ข้อเจ็ดเนี่ยนะ what which who how when where why sentence อันนี้ก็ที่จริงมันต้องเป็น sentences เพราะมันมีหลายตัว แต่ไม่เป็นไร อันนี้คือเราจำสาม tense ให้ได้ก่อน ถ้าสมมติอาจารย์ถามว่า how many tenses are there in English หญิงจะตอบยังไง How many tenses are there in English?
Seven
ไม่ถูก หญิงต้องตอบตัวข้างบนเนี่ย ตัวที่ที่อาจารย์ชี้ลูกศรเห็นไหมเนี่ย There are three tenses in English as they are mentioned here.
นะยังไม่เห็นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงไหน
ตัวตัวข้างบนอ่ะตัวขอบซ้ายข้างบน ที่ลูกศรเห็นลูกศรชี้ไหม
อ๋ออ๋อเห็นแล้วประโยค
อ่า
ประโยคแรกเลยค่ะ
ใช่ นั่นแหละ พออาจารย์ยกตัวนี้คำถามมาบอกว่า how many tenses are there in English? พอดีอาจารย์ไม่ได้ไม่ได้ใส่ตัวประโยคคำถามให้ เดี๋ยวอาจารย์จะใส่คำถามในนี้ ในในไลน์หญิงดูไลน์เห็นหรือเปล่าไม่เห็นดิว่าดูหน้าจออยู่ใช่ไหม
ดูหน้าจอเฉย
อ๋อถ้าอาจารย์พิมพ์ลงไปในไลน์มันจะเห็นไหมเนี่ย How many
ๆมันมันก็จะมันก็จะออกจากหน้าจอนี้ไป
อ๋อ อย่างนั้นไม่ต้องเนาะไม่ต้อง งั้นเราก็เราใช้พูดออกแล้วกันเนาะ
อ่ะอาจารย์บอก how many tens are there ใช่ไหม
อ่า how many tenses เพราะว่าอย่าลืม
How many
tense มันเป็นพหูพจน์ใช่ไหม How many tenses are there
tenses are there
in English?
are there
อย่างนั้นอย่างนั้นก็มีทางหนึ่งก็คือหญิงตั้งพกปากกาแล้วก็สมุด
ยิง ยิงจดเลย
เออ How many tenses are there in English?
there there นี่คือ there ก็ T H E R E
There there ก็คือเอ่อตัวบนนั่นแหละเออนั่นแหละ
T
T
T H E
H E R E
R E
เพียงแต่อาจารย์เติม how many เข้าไปใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยน R มาไว้ข้างหน้า มันก็จะเป็นคำถาม How many tenses are there in English? ใส่ question mark เข้าไปท้าย How many tenses are there in English?
จดได้หมดหรือยัง
จดแล้วเรียบร้อย
โอเค How many tenses are there in English? เวลาหญิงตอบก็ก็เอาตัวนี้ไปตอบเลย There are
There are three tenses in English.
เราไม่ต้องมีคำถามลองใหม่ There are
ตอบเลย
อ่า
There are there are there are three tenses in English.
In English
In English.
in English นะเหมือนกับตอบยืนยันว่าใช่มาถ้าเป็นภาษาไทยเราก็ไม่ต้องมีไม่ต้องมีหรือนั่นเองแต่ภาษาอังกฤษมันไอการที่เป็นประโยคบอกเล่าโทนมันบอกโทนเสียงอะนะโทนเสียงมันออกเช่น
In English.
one one อันนี้เป็นคำถามใช่ไหมไหนหญิงลองนับหนึ่งถึงสิบใหม่ทีดิ
<laughs> One, two,
ไม่ใช่
three.
ไม่ใช่ไม่ใช่ one
<laughs>
one two two
Two,
three
three,
three
three,
four
four,
four
four,
five
five, five,
five
six,
six
six,
six seven
seven,
seven
seven,
eight
eight,
eight
eight, eight,
nine
nine, nine,
nine ten
ten,
ten
ten.
อย่างเงี้ยนะเอาลองใหม่เองดิ
<laughs> จะได้ไหมเนี่ย
นะไม่ต้องไม่ต้องเลยผิดมันก็ผิดมันก็ไม่ถูกถ้าถูกมันก็ไม่ผิด
One <laughs> One, one,
ก็
two, two, three, three, four, four, five, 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 five.
ข้างหน้ามันเป็นข้างหน้ามันเป็นคำถามข้างหลังมันเลยเป็นไม่ได้
ค่ะ เอาใหม่นะ One,
อ่า
one, one, two, two, three, three, four, four, five, five, five นี่ตรงเนี้ยไม่ได้อ่ะ five, five, five
five five เอ่อริมฝีปากเราปิดใช่ไหม
ค่ะ
five แต่พอเป็นคำถาม
five, five,
five ปิดช้าหน่อย
five,
อืม
six, six, seven, seven, eight, eight, nine, nine,
เอาลอง ใหม่อีกรอบหนึ่งเข้าท่าแล้ว
ten, ten. <laughs> ได้เปล่า
ลองใหม่อีกรอบลองใหม่อีกรอบเข้าท่าแล้ว
One, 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 two, two, three, three, four, four, five, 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 six, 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 ไม่ได้
พอพอพอข้าง หน้ามันเป็นคำถามแล้วมันข้างหลังมันเป็นไม่ได้ลองลองซิกใหม่
Six seven ใช่ใช่ Six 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 seven seven eight eight nine nine
อ่ามัน มัน
ten ten
เวลาเวลาหญิงพูดเนี่ยมันต้องอยู่ในใจเราก่อนไอ้ไอ้ไอ้นี้ประโยคบอกเล่าหรือประโยคคำถาม ตัวใจเรามันจะสั่งก่อนใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
ใจเรามันจะสั่งก่อนก็เรียกว่าจิตเป็นนายใจเป็นบ่าวอย่างที่ว่า
อืม
ก็เรียกว่าจิตมันต้องสั่งก่อนว่าอันนี้บอกเล่านะอันนี้คำถามนะตอนนี้สติมันก็จะตามมาบอกว่าบอกเล่าบอกตรงๆเลยไม่ต้องร่วมค้อนถ้าคำถามสงสัยสงสัยนิดหนึ่งอย่างเงี้ยเช่น one one two two three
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 four four
four
five
five five six
five six six
six
seven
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 eight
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 nine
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 ten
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 เนี่ยมันสติมันจะบอกเราตอนที่อาจารย์สอนสมัยสอนอยู่เทเวศพวกเด็กนักเรียนบางทีมันเขาเรียกว่าความเคยชินไงความเคยชินมันจะไปก่อนคือเขาคล่องจริงแต่ว่าสติมันตามไม่ทันพอสติมันตามไม่ทันเนี่ยบางทีอ่านข้อหนึ่งแต่โดดไปข้อสามแล้ว
อืม
เขาเรียกว่าสติมันขาดถ้าเป็นแผ่นเสียงก็ตกร่องเพราะฉะนั้นตัวภาษาอังกฤษเนี่ยโอ้อาจารย์ว่านี่มันฝึกสติได้ดีมากเลยต้องสติเพราะถ้าตามหลักของสมาธิมันต้องมีสี่อย่างใช่ไหมสมาธิเนี่ยในสังคีติสูตรพุทธเจ้าท่านตรัสไว้สี่อย่างสมาธิหนึ่งทำให้เราได้ความสุขในปัจจุบันศัพท์เทคนิคนั้นเรียกว่าทิฏฐสุขวิหารธรรมะสมาธิ
มะ
อ่าเขาเรียกว่าสมาธิทำให้ได้ความสุขในปัจจุบันอันนี้ถ้าถ้าสมมติถ้าเราแค่มีสมาธิเนี่ยเวลาเราออกเสียงเนี่ยเราก็จะได้ความถูกต้องไอ้ทุกความถูกต้องนะมันคือความปลื้มปีติ
One two two
ความดีใจความอบอุ่นใจมันจะได้แล้วนะ
three three four four five five
นะ
six
ทีนี้ถ้าเรามีสติเต็มที่สมาธิดี
six seven seven
เราจะได้
seven seven
เรารู้ตามความเป็นจริงเขาเรียกว่าญาณทัศนะกับเทคนิค
eight seven six six
อ่าลองใหม่นะหนึ่งถึงสิบใหม่นะ
seven หญิงไม่ได้ หญิงไม่ได้ตั้งแต่ six อ่ะ six เป็นต้นไปเนี่ยไม่ได้
six เราก็อย่าลืมตัวซอโซ่ด้วย
six
six
six six seven
six six
six six
six เนี่ยเราลากเสียงข้างข้างหน้าให้ให้ให้ได้จังหวะนิดหนึ่ง
อ่า
six six เนี่ย
six six
เราเราเราทำโทนหรือทำความสงสัยให้เกิดขึ้น
six six
six six
six six
seven Seven
Seven.
seven
ไอ้ตรงเนี้ยไม่ได้
เราเราเราอาจจะเราอาจจะเอียงคอหน่อยก็ได้
Seven seven
หรือเราอาจจะลดโทนลงมาสักนิดหนึ่งก็ได้
seven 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 seven
อ่านั่นแหละ
eight
ไปไหนเซเว่นเหรอไปเซเว่นเหรออย่างเงี้ย
eight nine nine
อืม
ten ten
อ่าลองใหม่
ไอ้ seven เนี่ยไม่ได้
seven เรา seven เราก็ตรงๆเลย seven แล้วก็ลดโทนลงมา
Seven
seven
seven seven
เราลดโทนลงมาให้มันช้านิดหนึ่ง
seven seven ไอ้ตรงเนี่ยแหละ ตรง six กับ seven นี่แหละ One
six six
six six.
seven seven.
กายที่เธอมองเห็นว่างาม สุดท้ายความเสื่อมทรามจะมาพรากไป ร่วงโรยลงในสายทาน ยามกาลเวลาหมุนไป ชีวิตต้องแตกสลายไม่มีเที่ยงแท้ ผมเส้นงามถึงคราวร่วงไป แขนขาที่เคยว่องไวกลับไร้เรี่ยวแรง โรคภัยเฝ้าคอยคุกคาม ติดตามไปในทุกแห่ง เกิดแก่เจ็บตายสำแดงเป็นธรรมดา หาก